กว่าแล้ว อุ้ยขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปในการมาหาไข่มดแดงเนาะแต่มันไม่ได้สักลังเลย สวัสดีค่ะยาวไปแล้วมดแดงอยู่ตรงนี้แหละ เหมือนจะมีเห็ดนะ แต่มันมากเลย รถสิบล้อรถตรงนี้เขาถมดิน นู่นบ้านยายการอยู่ตรงนู้นเห็นไหมล่ะคะ นี่ หายไปไหนปีนี้ไม่มีซักกะลัง อ้าวขนาดรังมดแดงเขายังย้ายที่อยู่อาศัยเลย นับภาษาอะไรคนเนาะ มีไหม มีรังมดแดงไหมมาดูต้นนี้ ไปจ้า ยายการจะพาไป หาแหย่ไข่มดแดงหลังบ้านยายการเองนี่แหละ มามาเพื่อนๆมาในขนาดนี้ต้นสะเดานี้ก็ไม่มี ทุกปีตรงนี้จะเยอะมากเลย รังมดแดงเนี่ย เนี่ยตรง หายไปไหนปีนี้ไม่มีซักกะลัง อ้าวขนาดรังมดแดงเขายังย้ายที่อยู่อาศัยเลย นับภาษาอะไรคนเนาะ ไปจ้า ยายการจะพาไป หาแหย่ไข่มดแดงหลังบ้านยายการเองนี่แหละ มามาเพื่อนๆมาดีกว่าแล้ว อุ้ยขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปในการมาหาไข่มดแดงเนาะแต่มันไม่ได้สักลังเลย สวัสดีค่ะยาวไปแล้วดีกว่าแล้ว อุ้ยขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปในการมาหาไข่มดแดงเนาะแต่มันไม่ได้สักลังเลย สวัสดีค่ะยาวไปแล้วดีกว่าแล้ว อุ้ยขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปในการมาหาไข่มดแดงเนาะแต่มันไม่ได้สักลังเลย สวัสดีค่ะยาวไปแล้วนี้เขาไม่มาตัดไว้เลยทางรกรุงรังถึงจะใส่รองเท้าบูทก็ไม่น่าเดิน กลัวเดี๋ยวไปเหยียบอะไรเข้า เนาะ ไปแล้วก็นี้เขาไม่มาตัดไว้เลยทางรกรุงรังถึงจะใส่รองเท้าบูทก็ไม่น่าเดิน กลัวเดี๋ยวไปเหยียบอะไรเข้า เนาะ ไปแล้วก็ขนาดนี้ต้นสะเดานี้ก็ไม่มี ทุกปีตรงนี้จะเยอะมากเลย รังมดแดงเนี่ย เนี่ยตรง กลับไปทางเดิมดีกว่า ไม่เอาแล้วมันรกเดี๋ยวการไม่ไปหรอก มีไหม มีรังมดแดงไหมมาดูต้นนี้ รังมดแดงมันอยู่ตรงนี้มันไปไหนหมดแล้วล่ะ เห็นการเห็นมันอยู่ตรงต้นสแกเนี่ย โอ้ยมีแต่กระถิน ต้นสแกมดแดงอยู่ตรงนี้แหละ เหมือนจะมีเห็ดนะ แต่มันนะมันไหนหมดนะนี่ ปีที่แล้วเคยมาแหย่ตรงนี้ แล้วดูสิ ทางมันก็รก นู่นบ้านหลังนี้เขาทำกิจการถมดินเนาะรถจอดเต็มเลย อ่ะเดี๋ยว ไปดีกว่า กลับกลับกลับไม่เห็นสักลังไข่มดแดง ฝนชุกแล้ว มีไข่มดแดงนะคะหลังบ้านยายการ นี่นี่ ดู นะมันไหนหมดนะนี่ ปีที่แล้วเคยมาแหย่ตรงนี้ แล้วดูสิ ทางมันก็รก นี้เขาไม่มาตัดไว้เลยทางรกรุงรังถึงจะใส่รองเท้าบูทก็ไม่น่าเดิน กลัวเดี๋ยวไปเหยียบอะไรเข้า เนาะ ไปแล้วก็มดแดงอยู่ตรงนี้แหละ เหมือนจะมีเห็ดนะ แต่มันนี้เขาไม่มาตัดไว้เลยทางรกรุงรังถึงจะใส่รองเท้าบูทก็ไม่น่าเดิน กลัวเดี๋ยวไปเหยียบอะไรเข้า เนาะ ไปแล้วก็รกมากเลย ที่รกร้างว่างเปล่าเจ้าของก็ไม่ยังไม่มาทำกิน นี่ค่ะ ในการเห็นหลังเขาไม่มาทำทางให้ ให้หน้าเดินเลยทุกทีเขาจะมาทำทาง เนาะทุกทีเขาจะมาตัดหญ้าตัดอะไร แต่เที่ยว ไปจ้า การจะพาไป หาแหย่ไข่มดแดงหลังบ้านยายการเองนี่แหละ มามาเพื่อนๆมา รังมดแดงมันอยู่ตรงนี้มันไปไหนหมดแล้วล่ะ เห็นการเห็นมันอยู่ตรงต้นสแกเนี่ย โอ้ยมีแต่กระถิน ต้นสแกก็ไม่มี เนี่ยเหมือนเหมือนจะมีเห็ด เหมือนจะมีเห็ดโคลนนะคะเพื่อนๆนี่ไง นี่เอ้า ไข่มดแดง ฝนชุกแล้ว มีไข่มดแดงนะคะหลังบ้านยายการ นี่นี่ ดู กลับไปทางเดิมดีกว่า ไม่เอาแล้วมันรกยายการไม่ไปหรอก ไปจ้า การจะพาไป หาแหย่ไข่มดแดงหลังบ้านยายการเองนี่แหละ มามาเพื่อนๆมาไข่มดแดง ฝนชุกแล้ว มีไข่มดแดงนะคะหลังบ้านยายการ นี่นี่ ดู เนี่ย ทุกปีตรงเนี้ยในการเห็นเคยมาแหย่ตรงนี้ย้ายที่อยู่อาศัย ไม่มีซักกะลังเนาะ เราไปตรงที่ยานางดีกว่าไม่ได้ รังมดแดงเราก็ไปดูเลย กลับกลับไปที่เดิมเรา ว้าวรกเหลือเกิน ขนาดมดแดงยังไปด้วยกัน <laughs> ทางทุรักทุเรไหมคะ ทางที่ยายการจะพาไปแหย่ไข่มดแดง ฝนชุกแล้ว มีไข่มดแดงนะคะหลังบ้านยายการ นี่นี่ ดู เนี่ย ทุกปีตรงเนี้ยในการเห็นเคยมาแหย่ตรงนี้ เนาะ ไปแหย่ไข่มดแดงกันดีกว่า ไปดูนี่นี่นี่มันอยู่ตรง ต้นสะเดา มันด้วย ตายแล้วพี่น้องขาจะไปได้ไหมเนี่ย นี่ ไปก็ไป ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ไปด้วยกัน <laughs> ทางทุรักทุเรไหมคะ ทางที่ยายการจะพาไปแย่นะมันไหนหมดนะนี่ ปีที่แล้วเคยมาแย่ตรงนี้ แล้วดูสิ ทางมันก็รก รังมดแดงมันอยู่ตรงนี้มันไปไหนหมดแล้วล่ะ เห็นมีการเห็นมันอยู่ตรงต้นสแกเนี่ย โอ้ยมีแต่กระถิน ต้นสแกไข่มดแดง ฝนชุกแล้ว มีไข่มดแดงนะคะหลังบ้านยายการ นี่นี่ ดู รกมากเลย ที่รกร้างว่างเปล่าเจ้าของก็ไม่ยังไม่มาทำกิน นี่ค่ะ ในการเห็นหลังไข่มดแดง ฝนชุกแล้ว มีไข่มดแดงนะคะหลังบ้านยายการ นี่นี่ ดู ไข่รังมดแดงปีนี้ทำไมมัน มันไม่เหมือนทุกปี กลับไปทางเดิมดีกว่า ไม่เอาแล้วมันรกยายการไม่ไปหรอกนะมันไหนหมดนะนี่ ปีที่แล้วเคยมาแย่ตรงนี้ แล้วดูสิ ทางมันก็รก ไปจ้ายายการจะพาไป หาแหย่ไข่มดแดงหลังบ้านยายการเองนี่แหละ มามาเพื่อนๆมา เขาไม่มาทำทางให้ ให้หน้าเดินเลยทุกทีเขาจะมาทำทาง เนาะทุกทีเขาจะมาตัดหญ้าตัดอะไร แต่เที่ยวก็ไม่มี เนี่ยเหมือนเหมือนจะมีเห็ด เหมือนจะมีเห็ดโคลนนะคะเพื่อนๆนี่ไง นี่เอ้า ไข่มดแดง ฝนชุกแล้ว มีไข่มดแดงนะคะหลังบ้านยายการ นี่นี่ ดู ไข่มดแดง ฝนชุกแล้ว มีไข่มดแดงนะคะหลังบ้านยายการ นี่นี่ ดู เขาไม่มาทำทางให้ ให้หน้าเดินเลยทุกทีเขาจะมาทำทาง เนาะทุกทีเขาจะมาตัดหญ้าตัดอะไร แต่เที่ยวกว่าแล้ว อุ้ยขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปในการมาหาไข่มดแดงเนาะแต่มันไม่ได้สักรังเลย สวัสดีค่ะยาวไปแล้ว นี่มีรังมดแดง เราไปต้นสะเดากันดีกว่า เราไปต้นสะเดากันดีกว่าเนาะเพื่อนๆเนาะ ป๊บลกลก หายไปไหนปีนี้ไม่มีสักกระลัง อ้าวขนาดรังมดแดงเขายังย้ายที่อยู่อาศัยเลย นับภาษาอะไรคนเนาะ ไปด้วยกัน <laughs> ทางทุรักทุเรไหมคะ ทางที่ยายการจะพาไปแหย่ดีกว่าแล้ว อุ้ยขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปยายการมาหาไข่มดแดงเนาะแต่มันไม่ได้สักลังเลย สวัสดีค่ะยาวไปแล้ว มากเลย รถสิบล้อรถตรงนี้เขาถมดิน นู่นบ้านยายการอยู่ตรงนู้นเห็นไหมล่ะคะ นี่ นะมันไหนหมดนะนี่ ปีที่แล้วเคยมาแหย่ตรงนี้ แล้วดูสิ ทางมันก็รก ไปจ้ายายการจะพาไป หาแหย่ไข่มดแดงหลังบ้านยายการเองนี่แหละ มามาเพื่อนๆมาแดงยายการ <laughs> ยายการจะพาไป ไปดูไปเรื่อยๆใส่ใส่รองเท้าบูทโอ้โห ทำไมหญ้ารกจังน้ำท่วม หายไปไหนปีนี้ไม่มีซากกระหลัง